ดาวศุกร์ตกวินาศดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราควรรับมืออย่างไร อาจารย์ไปดูปฏิทินโหรมาแล้วนะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์ตกวินาศดวงโลกอยู่แล้วก็ตกยาวไปจนถึงวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีถึงจะยกย้ายไปราศีเมษค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่สำคัญของดวงเมืองประเทศไทยและดวงโลกมากนะคะ เพราะว่าเป็นดาวการเงินนะคะ เป็นศูนย์พาหะของดวงเมืองแล้วก็ดวงโลก ขับเคลื่อนสิ่งสำคัญเลยนะคะ ถ้าดาวศุกร์ไม่ดีคือดวงเมืองเป๋เลยค่ะ แล้วก็เป็นดาวความรักด้วยเพราะเป็นเจ้าเรือนราศีตุลภพปัตตนิของดวงโลกและดวงเมืองนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะเกิดขึ้นคือทำให้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะ ทำให้การว่าจ้างงานลดลงนะ รับพนักงานลดลง แล้วมีแนวโน้มจะปลดพนักงานออก บีบให้คนออก หรือไม่ก็อาจจะปิดตัวล้มละลายไปเลยก็ได้นะคะ สำหรับธุรกิจต่างๆ บางบริษัทที่ไม่ถึงกับปิดตัวหรือบีบพนักงานออกก็จะไม่ขึ้นเงินเดือน หรือว่าให้โบนัสลดลง หรืออาจจะไม่ให้โบนัสเลยค่ะ เศรษฐกิจโดยรวมจะไม่ดีนะคะ คนค้าคนขายก็จะขายของไม่ค่อยได้ค่ะ อาจารย์แนะนำนะคะ ถ้าหากเกิดโดนปลดออกจากงานตกงานนะคะ บริษัทปิดตัวล้มละลายเนี่ย ให้หางานส่วนตัวทำนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมนุษย์มีแนวโน้มที่จะทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่าจะเป็นลูกจ้างค่ะ ขายของติดตะกร้าใน TikTok ก็ได้ อาหารตามสั่งขายของออนไลน์ก็ได้นะคะ ทำร้านค้าทั่วไปก็ได้ หรือถ้าใครนะคะ ชอบการทำนายทายทักอยากเป็นหมอดู ก็ดูที่หน้าโปรไฟล์อาจารย์จะมีลิงก์สอนนะคะ เข้าไปดูฟรีได้เลย มีการสอนละเอียดทั้งราศีจากไทยยูเรเนียนนะคะ เลขเจ็ดตัวเก้าฐานไพ่ยิปซี การเป็นนักเขียนนะคะ แล้วก็วิธีการปั้นช่อง TikTok นะคะ เข้าไปดูได้เลย ฟรีนะคะ อันนี้เป็นการสอนที่ละเอียดและเอาไปใช้ได้จริงนะคะ การเป็นหมอดูเนี่ยทำรายได้เยอะนะคะ เป็นหลักหมื่นขึ้นไป สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ค่ะ ประการที่สองนะคะ เมื่อดาวศุกร์ตกวินาศเนี่ย จะทำให้คนในดวงเมืองมีความรักที่ไม่ดีนะคะ มีเกณฑ์ทะเลาะกับคนรัก ความสัมพันธ์ระหองระแหงหรือเลิกร้างกันเลยก็ได้ แล้วก็การคบซ้อนจะมีเยอะ เพราะว่าศุกร์ไปเจอกับพระราหูเป็นคู่เกี่ยวกับรักซ้อนรักหลอกลวงนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ความรักไม่ดีและส่งผลต่อสุขภาพจิตด้วย ประการที่สามนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสุข เมื่อตกวินาศจะทำให้คนในดวงเมืองแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะ มีความทุกข์ มีความเครียด เป็นโรคเครียด เป็นโรคทางจิต เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ถ้าเรามีความเครียดนะคะ ปรึกษาหมอดูได้ ถ้าเครียดยังไม่มากนัก แต่ถ้าเครียดจนถึงขั้นมีอาการทางจิตเจ็บป่วยนะคะ แบบว่าอยากจะฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว หรือว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ คิดอะไรที่เหนือธรรมชาติ มีอาการหูแว่วประสาทหลอนอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไปพบจิตแพทย์นะคะ ไปรับประทานยา อย่าปล่อยไว้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ ต้องรีบรักษาค่ะ อันนี้คือบอกเอาไว้เพื่อให้ป้องกันให้ระวังนะคะ อีกทางหนึ่งที่ช่วยแก้ไขได้นะคะ คือการหมั่นทำบุญสวดมนต์นะคะ ตื่นมาทุกเช้าเนี่ย สวดมนต์ทำบุญอนุโมทนาบุญกรวดน้ำ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่ผู้ที่มีพระคุณพวกพ้อง ครูบาอาจารย์ก็จะดีขึ้นนะคะ ถ้าใครนับถือศาสนาใดก็ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนานั้นค่ะ แล้วจะเป็นผลดีนะคะ